มาแล้วครับ สุดยอดกล้องเรือธงของ Nikon เนี่ย Nikon Z เก้า ฮะอยู่ในมือผมแล้วฮะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่เยอะแยะมากมายที่เพิ่มมามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ Nikon Z เก้า ฮะถือว่าเป็นกล้องเรือธงที่ออกมาทีหลังเพื่อนเลยนะ ก่อนหน้านี้ฮะ เอ วัน ของ Sony ออกมาแล้วฮะ Canon R สาม ออกมาแล้วครับผม แล้วก็ไปลุยโอลิมปิกมาเรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่า Nikon Z เก้า ฮะตามมาติดๆครับ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังฮะสำหรับใครที่เป็น Nikonian นะ สาย Nikon นะ อาจจะรอตัวนี้อยู่ฮะไปให้สุดอะไรแบบนี้ฮะวันนี้ฮะจะบอกว่ามันต่างกับพวก ดี หก ที่เป็นเรือธงยังไงฮะ ก่อนอื่นเลยฮะมันเป็น Full Frame mirrorless ฮะอย่างที่รู้กันนะ การจับถือทุกอย่างฮะก็คือจะ built in grip มาแบบนี้ฮะถ่ายแนวตั้งได้แนวนอนได้นะ แล้วก็ระบบต่างๆฮะที่เป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อ workflow ต่างๆ ที่มันเป็นสำหรับกล้องโปรนะ จอต่างๆฮะ flip ได้แล้วฮะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียด detail กันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยการจับถือการองค์ประกอบต่างๆ การประกอบฮะต้องบอกว่า Nikon เนี่ยทำได้ดีสไตล์ Nikon อยู่แล้วฮะการ seal ต่างๆนะ feeling ในการจับถือฮะผมถือว่าเฮ้ยก็รู้สึกว่ามันจะเบาลงฮะกว่า ดี หก แน่นอนนะประมาณขีดหนึ่งนะ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กรัมฮะหนึ่งโลสามขีดประมาณนี้นะ อันนี้รวมแบตแล้วก็รวมเมมทั้งสองสล็อตแล้วฮะน้ำหนักจะอยู่ที่โลสามขีดอะไรแบบนี้ฮะการวาง interface ของปุ่มต่างๆฮะก็ต้องเรียกว่ายกมาเลยจากกล้องโปรนะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนบางจุดฮะเดี๋ยวว่ามาลงรายละเอียดกันนะ การวางปุ่มต่างๆฮะถือว่ายกเครื่องมาแบบสไตล์ Nikon เลยฮะใครที่เคยจับตรงไหนนะก็คือปุ่มเนี่ยจะวางเหมือน Nikon ที่เคยใช้ใน ดี หก อะไรแบบนี้ก็ถือว่าใครที่เป็น move มาจาก ดี เอส แอล อาร์ อะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องปรับตัวมากครับผม เซนเซอร์ของเขาฮะเป็น Stack CMOS แล้วฮะความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านนะ ก็ถือว่าไม่ได้น้อยเลยนะ ถือว่าจัดเต็มมา กล้องที่เป็นสายรัวฮะแต่ว่าจำนวนพิกเซลเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะทีเดียวฮะก็คือเรียกว่าทั้งเร็วทั้งใหญ่นะ อันนี้จัดไปเต็มๆ นั่นเองฮะมาพร้อมกับ EXPEED เจ็ด ฮะ processor ตัวใหม่นั่นเองฮะการอ่านข้อมูลต่างๆฮะเร็วกว่า Z เจ็ด Mark ทู ประมาณ สิบสอง เท่าฮะรวมถึงการ operate อะไรแบบเนี้ยจะเร็วกว่าประมาณ สิบ เท่านั่นเองฮะก็ถือว่าเร็วแบบจี๊ดมากๆเลยนะ Stack CMOS ฮะรวมกับระบบ processor แบบใหม่ของเขาฮะทำให้การเปิดกล้องนะการ playback ภาพต่างๆเนี่ยถือว่าเร็วมากๆฮะเขาเคลมว่าอาจจะเร็วที่สุดในโลกเลยอะไรประมาณนี้ฮะเวลาเฉลี่ยในการเปิดกล้องฮะแค่ ศูนย์ จุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองก็คือเรียกว่าเดี๋ยวนี้มันเปิดปุ๊บอะคือเราแทบจะเอานิ้วอะกดที่ชัตเตอร์ค้างไว้ได้เลยนะแล้วก็เอานิ้วเนี่ยเปิดสวิตช์กล้องปุ๊บอะมันก็จะสามารถแบบทำงานเลยอะคือเปิดปุ๊บยิงเลยอะไรแบบเนี้ยคือแทบจะไม่ต้องเตรียมตัวเลยฮะเพื่อให้พร้อมกับทุกสถานการณ์นั่นเองครับมาดูในส่วนของจอกับ อี วี เอฟ กันดีกว่าฮะความละเอียดของจอของเขาฮะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านนะแล้วก็ อี วี เอฟ ฮะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเก้า ล้านครับผมตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากฮะแต่ว่าเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ข้างในฮะอย่างเทคโนโลยี Dual Stream Tech ฮะเป็นเทคโนโลยีอันใหม่ล่าสุดของ Nikon เลยนะก็คือเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยจะรับภาพฮะแล้วแบ่งภาพเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือภาพที่ส่งมาใน อี วี เอฟ หรือว่าจอของเราเพื่อให้แสดงผลให้เราเห็นนะกับภาพที่บันทึกเป็น Data เข้าไปใน Memory เนี่ยเขาแยกกันฮะเรียกว่า Dual Stream Tech ฮะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นภาพที่แบบว่า Real Time แบบสุดๆนะคืออะไรที่เคลื่อนอยู่ข้างหน้าเราอะเวลาเรามองเนี่ยมันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยฮะแล้วก็มองได้แบบว่า Real Time สุดๆนะอันนี้เนี่ยสำคัญกว่าความละเอียดในช่องมองภาพแน่นอนนะบางทีเนี่ยความละเอียดเยอะนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้คงที่เสถียรตลอดเวลาฮะบางทีเนี่ยสเปคความละเอียดในช่องมองภาพอะไรแบบนี้อาจจะสูงมากๆฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงตลอดเวลานะอันนี้ย้ำก่อนไปลองก่อนนะอย่าเพิ่งแบบว่าดูแต่ตัวเลขแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันต้องเลือกแบบสูงๆไว้ก่อนมันถึงจะดีบางทีเนี่ยสูงฮะเก้าล้านสิบล้านอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าจะ สูงเฉพาะตอนที่ review ภาพเท่านั้นนะตอนที่ real time เนี่ยอาจจะทำได้น้อยกว่านั้นแล้วก็ไม่เสถียรนะฮะแต่อันนี้เนี่ย สามจุดหกเก้า แบบต่อเนื่องตลอดเวลาฮะทำให้เราสามารถใช้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยแล้วก็การที่เป็น real time แบบนี้ถือว่ามีประโยชน์กว่าเยอะเลยครับผม นอกจากนั้นยังไม่พอฮะความสว่างของ อี วี เอฟ ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า สว่างที่สุดในโลกนะตอนนี้นะนะวันที่ review อยู่ตรงนี้ฮะ สามพัน แคนเดล่าต่อตารางเมตรฮะก็คือ มองเข้าไปเนี่ยสามารถปรับความสว่างได้ประมาณ สิบหก ระดับนะแล้วก็ผมลองปรับที่แบบสว่างที่สุดเลยเนี่ยคือสว่างมากฮะเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ตอนที่เราแบบว่ามองกลางแดดอะไรแบบนี้เรามองออกมาข้างนอกเนี่ยตาเราเห็นกลางแดดนะเวลาเรามองเข้าไปใน อี วี เอฟ ฮะมันอาจจะถ้ามันมืดเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าข้างนอกแล้วก็มันมีประโยชน์ต่อการที่เราเนี่ยไม่ต้องปรับสายตาเยอะแล้วก็การมองในส่วนของ hilight ในช่อง อี วี เอฟ ฮะเราจะทำได้ดีกว่าเห็นส่วน hilight อย่างเงี้ยว่าเอ้ยเราเก็บรายละเอียดได้แล้วฮะเราก็ไม่ต้องแบบว่าไปถ่ายให้มัน under หรือว่าวัดแสงถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับในส่วนของจอ ส มจุดสอง นิ้วของเขาฮะจะเป็นการพับแบบว่าสี่ทิศทางฮะสี่แกนนั่นเองฮะสี่ axis นะก็คือการที่สามารถปรับออกมาด้านข้างอย่างนี้ได้ฮะเก้าสิบองศานะก็คือเราสามารถถ่ายแนวตั้งอย่างนี้เนอะแล้วก็สามารถดูอย่างนี้ได้ฮะหรือว่าจะถือถ่ายมุมสูงนะเราก็ปรับกลับมาด้านล่างฮะมันจะได้ประมาณแค่นี้ฮะก็คือถือว่าเพียงพอต่อการถือถ่ายแนวตั้งนะแล้วก็เออมองเห็นอยู่อะไรแบบนี้ฮะหรือว่าจะเป็นการปรับลงมาใครที่แบบว่าเป็นสายแบบงัดลงมาอย่างนี้เลยเวลาถือกล้องสูงนะนักข่าวอะไรแบบนี้ฮะหรือว่าจะเป็นการพับออกมาแบบนี้เพื่อถ่ายมุมต่ำก็สามารถทำได้ฮะจะเป็นสี่ทิศทางแบบนี้ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับผม สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะเวลาที่เราจับกล้องแบบนี้ไอคอนเมนูต่างๆรอบๆอ่ะมันก็จะเป็นแนวนี้ฮะพอเราหมุนปุ๊บเนี่ยไอคอนต่างๆฮะจะพลิกกลับเป็นแนวตั้งด้วยนะอันนี้ก็คือช่วยมากๆเลยฮะเวลาที่ใครชอบถ่ายแนวตั้งนะแล้วแบบอุ้ยต้องมาอ่านตัวเลขไปอีกแนวนึงอะไรแบบนี้อาจจะไม่สะดวกฮะ Nikon เขาจัดส่วนนี้ให้ด้วยครับ มาดูความรัวของเจ้า Z เก้า กันบ้างฮะสามสิบ เฟรม per sec ของเขาฮะสามารถทำได้ที่ สี่สิบห้า ล้านเลยนะก็คือทั้งเยอะทั้งใหญ่ฮะอันนี้ถือว่าจัดเต็มมาเลยนะแต่ว่ามี option มาให้ฮะคือสามารถรัวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมฮะต่อวินาทีอะโอ้โหเรียกว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องพลาดอะไรเลยสักช็อตเลยดีกว่าฮะสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็คือเหมือนยกวิดีโอหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมฮะแบบ slow slow เลยอะมาใส่ในโหมดภาพนิ่งฮะแต่ว่าตอนหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมฮะเขาก็สามารถทำได้ที่ Full Sensor นะแต่ว่าความละเอียดของเขาฮะจะอยู่แค่ สิบเอ็ด ล้านพิกเซลฮะใครที่บอกว่า สิบเอ็ด ล้านพิกเซลเพียงพอแล้วอยากรัวหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมฮะจัดไปเลยครับผมแล้วก็อีก option หนึ่งนะถ้าคุณ crop sensor ลงมาฮะเป็นแค่ เอ พี เอส ซี นะหรือว่า format ดี เอ็กซ์ นะสามารถรัวได้มากสุดนะสามสิบ เฟรมเหมือนกันนะแต่ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้า ล้านพิกเซลฮะใครที่เป็นสายถ่ายนกนะแล้วก็อยากจะ crop เข้าไปอีกนิดนึงฮะเราก็ยังรัวได้อยู่ สามสิบ เฟรมฮะสามารถทำได้ฮะแต่แอบกระซิบนิดนึงฮะว่าในโหมด RAW นะถ้าคุณถ่าย RAW ไฟล์ฮะสามารถรัวได้ ยี่สิบ เฟรม per sec ฮะที่ สี่สิบห้า ล้านพิกเซลฮะบนเซนเซอร์ Full Frame ครับผม มาว่ากันถึงเรื่องการโฟกัสกันบ้างดีกว่าฮะเขาแบ่งโหมดออกมาเป็นแบบใหม่หมดเลยนะก็คือแยกย่อยออกมาเลยฮะในหมวดของคนสัตว์ vehicle ฮะหรือว่ายานพาหนะอะไรแบบนี้ฮะเขาแยกออกมาจากโหมดหลักเลยนะก็คือเรียกว่าทุกโหมดเนี่ยเราสามารถมาเน้นได้ว่าจะถ่ายคนสัตว์หรือว่ายานพาหนะ รวมถึงสิ่งที่ผมชอบมากก็คือไม่ได้มีแค่ สาม อย่างนี้นะ มันยังมี auto ให้ด้วยฮะ บางคนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวฉันถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่รู้จะเอาอะไรฮะ เลือก auto ไว้เลยนะ จบเลยเห็นอะไรมันจิกอันนั้นเลยอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่าโหมดหลักเนี่ยเขายังมี detail รายละเอียดที่เพิ่มมาอีกเยอะแยะมากมายฮะ โหมดหลักของเขาฮะในส่วนของ Dynamic Area เอ เอฟ ฮะ ปกติจะมีแค่ไซส์เดียวนะที่เป็นจุดช่องอยู่ตรงกลางฮะ แล้วมีจุดเล็กๆอยู่รอบๆเนี่ย ตอนนี้เพิ่มขนาดมา สาม อันเลยคือ เอส เอ็ม แอล ฮะ ขยายทั้งจุดกลาง ขยายทั้งจุดรอบๆเลย อยากถ่าย object ที่มันเล็กกลางใหญ่อะไรแบบนี้ฮะ บางทีเราต้องเลือกให้มันเหมาะสมเลยนะ เพราะว่าถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ยอาจจะหลุดได้นั่นเองฮะ อันนี้เพิ่ม เอส เอ็ม แอล มาให้เลือกเลยครับ ในโหมดของ Auto Area เอ เอฟ ฮะ ปกติเนี่ยเขาจะจุดค่อนข้างใหญ่ฮะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยพอจุดใหญ่แล้วเนี่ยบางทีมันต้องการการจิกนะ จุดเนี่ยมันจะอยู่แค่ แปดสิบเอ็ด จุดเองฮะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ฮะ อันนี้เนี่ยเขาลดขนาดลงมาแล้วฮะ เหลือจิ๋วๆเลยนะ การที่ลดขนาดลงมาฮะ ทำให้ปริมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นมากถึงประมาณ สี่ร้อยห้า จุดฮะ จาก แปดสิบเอ็ด เป็น สี่ร้อยห้า เนี่ย ก็คือเรียกว่าใครที่จะถ่ายอะไรเล็กๆ แล้วให้มันคำนวณเองฮะ ใน Auto Area เนี่ย ตอนนี้จุดมันเล็กมากๆแล้วฮะ ก็เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งฮะที่หายไปฮะ ตอนนี้กลับมาแล้วฮะ นั่นก็คือโหมด ทรี ดี นั่นเองฮะ จะเขียนว่า สาม ดี เลยนะ อันนี้เนี่ยคือเหมือนเดิมเลย ถ้าคุณถ่ายคนสัตว์สิ่งของหรือว่าอะไรแบบนี้แล้วแบบมันบางทีมันไม่รู้จะจิกยังไงฮะ เราเอาจุดเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเลยนะ แล้วก็ย้ำไปครึ่งนึงฮะ มันก็สามารถจิกตรงนั้นได้แล้วละ ทีนี้จะเคลื่อนกล้องไปทางไหนฮะ จุดโฟกัสมันก็จะคาอยู่ตรงนั้นเลยฮะ อันนี้กลับมาแล้วอีกครั้งฮะ ใน แซด เก้า นั่นเองครับ Nikon Z เก้า ฮะ อย่างที่เรารู้ว่ามันเป็นกล้อง mirrorless นะ พอเป็น mirrorless ฮะ เราก็จะไปใช้ Electronic Shutter ซะเยอะฮะ แต่ว่าทุกกล้องที่ผ่านมาที่มันเป็น mirrorless เนี่ย มันยังมี Mechanic Shutter ฮะ แต่ผมบอกเลยฮะ ว่าผมอ่ะเพิ่งเคยเห็นกล้อง mirrorless ตัวแรกฮะ ที่เป็น Electronic Shutter อย่างเดียวเลย เรียกว่ามันไม่มี Mechanic Shutter อีกเลยฮะ โอ้โห Nikon เนี่ยมั่นใจในความประสิทธิภาพของ Electronic Shutter ของตัวเองขณะถอด Mechanic Shutter ออกไปเลยฮะ ก็คือต่อไปนี้เนี่ยคุณจะถ่ายไปเลยฮะ ถ่ายยับเลย ตึ๊ดๆๆๆไปอ่ะ เวลาที่คุณไปเช็คชัตเตอร์อ่ะ เพื่อจะขายมือสองนู่นนี่นั่นอ่ะ แซด เก้า อ่ะ มันจะไม่มีบอกแล้วฮะ ว่าคุณถ่ายไปกี่ชัตเตอร์ ถ่ายไป อุ้ยชัตเตอร์จะพังหรือยังกดไปแล้ว ห้าแสน ภาพล้านภาพ ขายมือสองราคาตกอะไรแบบนี้ฮะ มันไม่มีอีกแล้ว เพราะมันเป็น Electronic Shutter อย่างเดียวเลยฮะ โอ้โห เรียกว่าเป็นการที่แบบว่าตัดสินใจไม่รู้ถูกหรือผิดนะ แต่ผมว่าเท่าที่ลองใช้ดูมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยฮะ โดยเฉพาะใครที่อาจจะบอกว่า เฮ้ย แบบมันจะมีเกิดเอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่เป็นเป็นข้อเสียของ Electronic Shutter หรือเปล่า อย่างเช่นในส่วนของ Rolling Shutter ฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่ามีน้อยมากๆฮะ เนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันเป็น Stack CMOS แล้วฮะการสแกนจากบนลงล่างอะไรแบบนี้ทำได้เร็วมากๆฮะเวลาไปถ่ายตีกอล์ฟอะไรแบบนี้นะจะเห็นว่าไม้มันเบี้ยวอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเรียกว่าแทบจะไม่มีแล้วฮะต้องแบบเร็วมากๆอ่ะใบพงใบพัดอะไรที่มันโหดมากจริงๆอ่ะซึ่งปกติเราก็ไม่ได้ไปถ่ายอะไรแบบนั้นอยู่แล้วฮะคือ Nikon เขามั่นใจถึงขั้นถอดออกไปเลยเขาต้องมั่นใจในประสิทธิภาพของ Electronic Shutter อยู่แล้วฮะพอเป็น Electronic Shutter ล้วนๆนะฮะมันก็จะไปส่งผลดีต่อ Silent Silent Mode นะก็คือโหมดเงียบอะไรแบบนี้ฮะเนื่องจากเสียงที่เราได้ยินอ่ะไม่ว่ามันจะรัวสามสิบเฟรมหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเสียงชัตเตอร์อยู่แล้วฮะเสียงที่เราได้ยินกันจุดๆๆๆๆอะไรพวกเนี้ยตอนที่เป็นแบบ no blackout นู่นนี่นั่นรัวยับเลยเนี่ย คือเป็นเสียงที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งหมดเลยฮะมันจะไม่ได้เสียงจริงแล้วเพราะมันไม่มีชัตเตอร์แล้วฮะแม้กระทั่งครั้งแรกที่มีการเปิดฟึดฟึดอะไรอย่างงี้ก่อนที่อาจจะมี blackout ครั้งแรกทีนึงก่อนอันนี้นี่คือไม่มีเลยคือใช้อิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ล้วนๆเลยฮะเวลาที่เราไปถ่ายอะไรที่ต้องการความเงียบเนี่ยเราปิดสนิทเลยก็ได้ครับปิดเสียงเงียบกริบเลยก็ได้แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าปิดเสียงเงียบกริบแล้วเนี่ยฉันจะรู้ไหมว่าฉันถ่ายอยู่อะไรแบบนี้เขาก็มี option ก็คือเสียบหูฟังเลยฮะคือคุณไปเสียบหูฟังแล้วก็ไปถ่ายข่าวถ่ายตีกอล์ฟอะไรที่เขาต้องการความเงียบอ่ะก็จะไม่มีเสียงรบกวนเลยแต่ว่าเสียงเนี่ยจะเข้ามาที่หูคุณแทนนะว่าเฮ้ยคุณกำลังจึ๊ดๆๆๆถ่ายอยู่จึ๊ดนึงอะไรแบบนี้ฮะเสียงก็จะเข้ามาที่หูเอาฮะต่อไปอาจจะเห็นช่างภาพสายข่าวอะไรแบบนี้ฮะเสียบหูฟังแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยก็ได้ครับผมพอถอดเลนส์ออกมาแล้วฮะตอนนี้ Z เก้า จะไม่เจอกับเซ็นเซอร์แล้วฮะจะมีม่านลงมาปิดแบบนี้ฮะเขาเรียกว่า sensor shield นั่นเองฮะก็คือลดความอันตรายตอนที่เราเปลี่ยนเลนส์นะแล้วก็ฝุ่นเฟิ่นอาจจะเข้ายากขึ้นนะนอกจากนั้นนะแอบบอกนิดนึงว่า Z เก้า เนี่ยไม่มีในส่วนของ low pass filter ก็จริงฮะแต่ว่าหน้าเซ็นเซอร์ของเขาอ่ะมันจะมีฟิลเตอร์อยู่นะแล้วฟิลเตอร์เนี้ยถูก coating ด้วยฮะสองชั้นนะคือ conductive coating นะแล้วก็เป็น fluorine coating ฮะก็คือเรียกว่ากันฝุ่นนะฝุ่นไปเกาะยากมากขึ้นคราบอะไรต่างๆเนี่ยไปเกาะยากมากขึ้นเหมือนหน้าเลนส์ที่เขา coating fluorine นั่นเองฮะแล้วก็ลดการขีดข่วนอะไรแบบเนี้ยเวลาที่เราทำความสะอาดเซ็นเซอร์จะทำให้สามารถลดรอยต่างๆได้ดียิ่งขึ้นไปด้วยครับผมมาว่ากันในส่วนของวิดีโอกันบ้างฮะอาจจะเห็นว่าเฮ้ย Nikon เนี่ยเน้นการถ่ายภาพนะแต่ว่าวิดีโอเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มฮะเพราะว่าสูงสุดที่เขาทำได้ตอนนี้ฮะ แปด เค ฮะโอ้โหเรียกว่ามาแล้วฮะในส่วนของการถ่ายเอ่อ time lapse แปด เค อะไรแบบนี้ก็ยังตามมาฮะยังมีอยู่แล้วก็จะเป็น full pixel read out ฮะทำให้ได้คุณภาพแบบเต็มๆเลยในส่วนของเซนเซอร์เนี่ยก็จะไม่ถูก crop ด้วยฮะเรียกว่าถ่ายแบบ full frame เลยทีเดียวฮะทีนี้มาดูในส่วนของ format กันบ้างฮะจะมี ProRes นะสิบบิตนะแล้วก็ เอช สองหกห้า เนี่ยจะมี สิบ บิตกับ แปด บิตให้เลือกฮะเป็น เอ็ม โอ วี ฮะแล้วก็ เอช สองหกสี่ แปด บิตเนี่ยที่เป็น เอ็ม พี โฟร์ ฮะอันนี้ก็มีให้เลือกเช่นกันนะ ในส่วนของการที่เลือกเข้าไปฮะจะเป็น Standard จะเป็น เอช แอล จี แล้วก็ N-Log อะไรพวกนี้ฮะยังมีให้ใช้อยู่แบบเต็มๆเลยนะ แล้วก็การถ่าย raw file ฮะก็มีแน่นอนฮะจัดเต็มฮะ in camera จัดเต็มไปถึง สิบสอง บิตด้วยกันนะ ก็เรียกว่าเป็น standard ใหม่แล้วฮะที่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ่าย RAW สิบสอง บิตในกล้องได้เลยฮะลงการ์ดนะแต่ว่าการ์ดเนี่ยอาจจะแพงนิดนึงนะเพราะว่าเป็น ซี เอฟ Express Type B ฮะสำหรับ แซด เก้า เนี่ยจัดเป็น ซี เอฟ Express Type B สอง สล็อตด้วยกันนะใส่ เอส ดี ไม่ได้ครับผม โหมดใหม่ใน แซด เก้า ฮะเนื่องจากการทำงานของเขาเนี่ยเปลี่ยนประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานได้แบบฉลาดมากยิ่งขึ้นนะโหมด Synchro วี อาร์ เลยเกิดขึ้นนั่นเองนะคือการที่ทำ วี อาร์ เนี่ยทั้งกล้องและเลนส์ที่มันมี วี อาร์ ฮะปกติต้องอธิบายก่อนว่าสมมุติว่ามันกันสั่น ห้า แกนนะในกล้องเนี่ยถ้าว่าไปเจอเลนส์ที่สามารถกันสั่นได้ สอง แกนฮะเขาก็จะตัดการทำงานในกล้องออกไปฮะอาจจะทำงานแค่ สาม แกน แล้วก็ไปใช้การกันสั่นในเลนส์อีก สอง แกนรวมกันเป็น ห้า แกนอะไรแบบนี้คือทำงานร่วมกันแบบว่าตัดส่วนที่ซ้ำกันออกไปนะแต่ว่า Synchro วี อาร์ ที่เกิดขึ้นใน แซด เก้า เนี่ยมันจะทำงานร่วมกันหมดเลยฮะเรียกว่าเลนส์เนี่ยมีกี่แกนจัดเต็มมาเลย กล้องกันสั่นแนวไหนได้บ้างทำงานหมดเลย แต่ทำงานร่วมกันนะเพื่อประสิทธิภาพในการกันสั่นที่ดีขึ้นนั่นเองนะโดยว่าเขาสามารถกันสั่นได้ตอนนี้ฮะถึง หก stop ด้วยกันนะแต่ว่าวงเล็บว่าตอนนี้เนี่ยมีเลนส์ที่รองรับในส่วนของ Synchro วี อาร์ แค่ สาม เลนส์เท่านั้นนะก็คือ เจ็ดสิบ สองร้อย สองจุดแปด นะฮะ หนึ่งร้อยห้า macro แล้วก็ หนึ่งร้อย สี่ร้อย ฮะจะเป็นเลนส์ซีรีส์ใหม่ในตระกูล Z ทั้งหมดเลยครับผมพูดถึงการกันสั่นไปแล้วฮะสิ่งหนึ่งที่จะข้ามไปไม่ได้เลยนั่นก็คือการโฟกัสในที่แสงน้อยฮะโดยเฉพาะตัวที่เป็น mirrorless แล้วก็เป็น electronic shutter แบบนี้แล้วฮะตัวนี้ฮะ แซด เก้า เนี่ยล่อไปถึงลบ หกจุดห้า อี วี ด้วยกันนะโอ้โหเรียกว่าก็ถือว่ามืดมากๆแล้วอะลบ หกจุดห้า เนี่ยเยอะมากๆแล้วฮะแต่ว่ามันอาจจะทำได้มากกว่านี้ได้ฮะแต่ว่า Nikon เนี่ยหรือว่า Sony เองก็ดีฮะจะมีข้อที่มีปัญหานิดนึงก็คือตอนที่เราปรับ F ไปเนี่ยเลนส์เนี่ยมันจะหรี่ตาม F ที่เราเลือกเลยฮะแล้วก็กดถ่ายตอนนั้นนะแน่นอนว่าการหรี่ F ลงมาตามที่เราปรับเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการโฟกัสได้ฮะรวมถึงการโฟกัสในที่มืดต่างๆฮะอาจจะประสิทธิภาพลดลงฮะแต่ว่านี่ขนาดลดลงไปแล้วฮะยังได้ถึงลบ หกจุดห้า อี วี ด้วยกันก็ถือว่าเพียงพอแบบเหลือๆแล้วครับผมนอกจากนี้ฮะ แซด เก้า ยังมีdetail ปลีกย่อยต่างๆมากมายฮะอย่างเช่น Speed Shutter เนี่ยตอนนี้ฮะไปได้ถึง หนึ่งต่อ สาม หมื่นสองพัน แล้วฮะ ถือว่าเป็น speed shutter ที่แบบ Pure Electronic Shutter เลยฮะ แล้วก็ได้สูงมากๆฮะ อันนี้เขาบอกว่า speed shutter เยอะขนาดนี้ฮะ ก็เอาไว้ใช้กับตอนที่คุณใช้เลนส์ หนึ่งจุดสอง หรือว่า ศูนย์จุดเก้าห้า อะไรแบบนี้ฮะ อันนี้ก็ช่วยเพิ่ม speed shutter ได้ฮะ ส่วนถัดมาที่ผมเห็นได้ชัดเลยฮะ ก็คือในส่วนของการพัฒนาเซนเซอร์ฮะ พอเป็น Stack CMOS แล้วฮะ ระบบจัดการต่างๆเนี่ยเป็น EXPEED เจ็ด แล้วฮะ เนื้อของไฟล์ภาพเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆในส่วนของ noise ฮะ น้อยลงกว่า แซด เจ็ด Mark ทู ที่ทำได้ดีอยู่แล้วฮะ ถือว่าเยอะมากๆแบบเห็นได้ชัดเลยนะ เรียกว่าถ้าคุณใช้แบบ หนึ่งหมื่น สองหมื่น เนี่ยเทียบกันนะ แซด เก้า กับ แซด เจ็ด Mark ทู เนี่ยโอ้โห เรียกว่าถือว่าเห็นเลยว่ามันต่างแบบมากๆครับผม ส่วนถัดมาฮะคือการบีบอัดไฟล์ RAW ฮะ ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มมาแล้วฮะ ถ้าเราไปเข้าไปที่เมนูนะ แล้วก็เลือก RAW Recording ฮะ จะมีให้เลือก สาม อันนะ อันแรกเนี่ยเป็น Lossless ฮะ ก็คือไม่บีบอัดเลยมาแบบเต็มๆเลยนะ แต่ก็จะมีในส่วนของ High Efficiency ฮะ ที่มีรูปดาวนะ แล้วก็ไม่มีรูปดาวฮะ ก็จะมีความบีบอัดที่แบบ หนึ่งต่อสอง แล้วก็ หนึ่งต่อสาม อะไรแบบนี้ฮะ บีบอัดไม่บีบอัดเลย บีบอัดน้อยลงมาหน่อยฮะ แล้วก็บีบอัดมากหน่อย แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็น RAW อยู่ฮะ เป็นแบบเต็มๆอยู่เหมือนเดิมฮะ สิบสี่ บิตนะ แต่ว่าจะไม่มี RAW เอส เอ็ม แอล อะไรแบบนี้ให้เลือกฮะ ก็คือจะมีการบีบอัด สาม ระดับให้เลือกแทนครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใส่ใจในการออกแบบมากๆฮะ ก็คือในส่วนของการล็อก วี อาร์ ฮะ ล็อก วี อาร์ ในตัว body ไม่ให้ทำงาน ไม่ให้กระดุกกระดิกฮะ ตอนที่เราปิดกล้องเนี่ย แล้วก็เขย่าดูฮะ จะไม่มีการเคลื่อนที่ของ วี อาร์ ของเซนเซอร์นะ การการสั่นของเซนเซอร์อะ บางทีเนี่ยปิดกล้องไปแล้วฮะ แต่ว่ามันยังกระดึกดึกดึกอยู่ฮะ เวลาที่เราไปเก็บในกระเป๋าฮะ หรือว่าเดินทางมีการกระแทกอะไรแบบนี้อาจจะเสียหายมีปัญหาได้ฮะ ตัวนี้เนี่ยพอปิดกล้องปุ๊บเขาจะล็อก วี อาร์ ในกล้องเลยฮะ ล็อกเซนเซอร์ไม่ให้กระดุกกระดิกเลยฮะ ก็ลดการกระทบกระเทือนไปได้ครับผม ส่วนที่เพิ่มมาอีกอันนึงฮะ แล้วก็น่าสนใจแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์มากๆ คือการ capture ภาพออกมาจากวิดีโอฮะ หมายความว่าตอนนี้ แปด เค มาแล้วฮะ ก็ต้องมาพร้อมกับฟังก์ชันนี้ฮะ เหมือนใน R ห้า นั่นเองฮะ ก็คือการ grab ภาพออกมาจากวิดีโอนะ ก็คือ แปด เค เนี่ยเราสามารถ grab ออกมาได้ประมาณ สามสิบสาม ล้านนะ แล้วอันนี้ก็คือ โฟร์ เค ก็ grab ออกมาได้เหมือนกันฮะ อยู่ที่ แปด ล้านนั่นเองฮะ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นวิดีโอฮะ แล้วก็ถ่ายมาก่อนเลยเป็นวิดีโอเลย แล้วก็มา grab อีกทีฮะ อันนี้ก็ได้ความละเอียดที่เยอะมากๆครับผม อีก สอง โหมดที่เพิ่มมาแบบว่าเป็นของใหม่เอี่ยมเลยนะ ขอพูดถึงนิดนึงนะ นั่นก็คือในส่วนของ Starlight View ฮะสำหรับใครที่ชอบเป็นสายถ่ายดาวนะ บางทีเนี่ยเราไปถ่ายดาวฮะ มันจะมืดมากเลยฮะ แล้วก็ดูหลังจอเนี่ยมันมืดตื้อเลยนะ มืดแบบมืดมิดเลยฮะ เพื่อให้ได้เห็นดาวอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่าเราจะวาง composition นะ บางทีอาจจะอยากถ่ายเต็นท์ด้วย เห็นภูเขาตรงนี้ด้วยอะไรแบบนี้ มันจะไม่สามารถเห็น composition อะไรได้เลยฮะ องค์ประกอบของภาพเนี่ยมันจะมืดตื้อเลยนะ บางทีก็ต้องแบบว่าไปลดตรงนู้นเพิ่มตรงนี้เพื่อให้เห็น composition กว่าจะปรับมาค่าเดิมอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าโหมดนี้ฮะ พอกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะขาวเวอร์เลยฟึบ แล้วก็ยังเห็นดาวอยู่ด้วยนะ เพื่อให้จัด composition นะ ก่อนที่เราจะเริ่มตั้งถ่ายดาวอะไรแบบนี้ฮะ อันนี้ก็สายถ่ายดาวฮะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆฮะอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาครับผม ก็คือในส่วนของ Warm Display Color ฮะ เรียกว่าไอคอนต่างๆที่อยู่บนหน้าจอเราเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงๆส้มๆนะ ก็คือถนอมสายตาอะไรแบบนี้ฮะ ก็คือถ้าเราไปถ่ายในที่ที่มันมืดมากๆแล้วไอคอนต่างๆเป็นสีขาวฮะ เวลาดูนานๆเนี่ยอาจจะปวดตาได้นะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสีแดงๆส้มๆหมดเลยฮะ อันนี้ก็คือช่วยสำหรับการถ่ายในที่มืดฮะ อันนี้ก็เรียกว่าใส่ใจรายละเอียดนะ ฟังก์ชันสำหรับมือโปรสุดๆที่เพิ่มเข้ามาครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ออกมาพร้อมกับ Z เก้า เลยฮะ นั่นก็คือ เอฟ ที แซด ทู ฮะ อะแดปเตอร์ของเขานั่นเองฮะ เนื่องจากอะแดปเตอร์เก่าเนี่ยมันจะมีติ่งยื่นลงมาแบบนี้ฮะ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมนะข้างล่างก็คือทำไมต้องออกมาฮะ แน่นอนว่าลองถอดเลนส์ให้ดูฮะ พอถอดเลนส์ตัวปกติออกฮะ ใส่ เอฟ ที แซด นะ ตรงนี้ฮะ ใส่เข้าไปฮะพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่หน้าตาแบบนี้ฮะ ก็คือมีก้อนนี้อยู่ข้างล่างฮะ แน่นอนว่าถ่ายแนวนอนเนี่ยไม่มีปัญหา แต่พอถ่ายแนวตั้งเนี่ยนิ้วติดนะฮะ เนี่ยฮะเรียบร้อยฮะ ถือว่าออกแบบมาไม่ได้สำหรับ Z เก้า นะ ตอนนั้นยังไม่มี Z เก้า ครับผม พอมันติดแบบนี้ฮะ มันก็เลยต้องออก เอฟ ที แซด ตัว ทู ออกมานั่นเองฮะ ซึ่ง เอฟ ที แซด ตัว ทู ฮะ แน่นอนว่ามันไม่มีติ่งแล้วฮะ เป็นเรียบๆเลยนะ ก็คือเป็นกลมๆเลยนั่นเองฮะ แต่ข้างล่างเนี่ยจะแบนนิดนึงนั่นเองฮะ พอมาใส่กับเลนส์ทั่วไปแบบนี้ฮะ ก็ถือว่าไม่ติดแล้วนะ ก็คือถือว่าเรียบๆเลยฮะ ตรงนี้คือถ่ายแนวตั้งแนวนอนได้ฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไปทำงานกับเลนส์รุ่นที่เป็นสำหรับ ดี เอส แอล อาร์ ก็คือทำงานได้ดีนะ ค่อนข้างเร็วอะไรแบบนี้ฮะ ใครที่เป็นสาย Nikon นะ แล้วอยากใช้ Super Tele ฮะ ก็อาจจะยังต้องไปใช้กับเลนส์ที่สำหรับ ดี เอส แอล อาร์ ไปก่อนนะ รอว่าเขาจะออกเลนส์ที่เป็นซีรีส์ S Line ที่เป็น Super Tele ออกมาฮะ ผมเชื่อว่าพอ Z เก้า ออกแล้วฮะ แน่นอนว่าเลนส์จะตามมาเร็วๆนี้ครับ Nikon Z เก้า ฮะเรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุดของ Nikon นาทีนี้แล้วฮะใครที่เป็น Nikonian นะสาย Nikon นะแล้วอยากไปให้สุดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายที่แบบ extreme มากๆนะตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆนะถ่ายนกหรือว่าใครที่อยากจะแบบว่าเฮ้ยฉันต้องสุดอะไรแบบนี้ระบบโฟกัสทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มนะทุกการเชื่อมต่อนะ workflow ต่างๆนะเหมาะสำหรับมืออาชีพที่สุดนะตัวนี้พลาดไม่ได้ฮะและถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ